สวัสดีค่ะ พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันและดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมศิลสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อในประเทศ 13 ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ 24 ราย คลัสเตอร์สนามบินเถาหยวนยังแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้แม่ค้าตลาดต้าหนานตรวจพบติดเชื้อ และยังไม่ทราบแหล่งที่มาของการติดเชื้อ ตลาดปิดฆ่าเชื้อทำความสะอาด 3 วัน สั่งให้ประชาชนกักตัวที่บ้านกว่า 3,200 คน เช้านี้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณตลาดต้าหนานและชุมชนโดยรอบในเขตปาเต๋อเถาหยวน หลังตรวจพบแม่ค้าแผงลอยติดเชื้อ ซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบแหล่งที่มาของการติดเชื้อ เจิ้งหวนชานผู้ว่าการนครเถาหยวน ชี้ว่าเพื่อความรอบคอบในการสอบสวนโรคระบาด จึงสั่งปิดตลาดฆ่าเชื้อทำความสะอาด 3 วัน
另外，也在八德综合大楼，那么离大南市场最近的地方，那设置社区采检站。那昨天也采检了600多位。
หลังจากมีการติดเชื้อในชุมชน ขณะนี้มีจำนวนผู้กักตัวในเถาหยวน 3,215 คน และมีหลายเคสที่ตรวจพบติดเชื้อในการตรวจครั้งที่ 2 การกักตัวจึงสำคัญมากในการควบคุมและป้องกันการระบาด วันนี้เปิดตัวเทศกาลโคมไฟไทเป 2022 จะจัดขึ้นที่ตลาดกลางคืนซื่อหลิน ใช้มาสคอตเฉียงหูและยานอวกาศไทเป 40 หวังดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่าย แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดจึงจัดงานแบบออนไลน์ไปพร้อมๆกันด้วย
我们的线上当然也都准备好了。那至于实体的部分，一定会配合整个疫情来做最好的一个调整跟因应。
ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดปัจจุบัน แม้จะไม่มีการจำกัดจำนวนคน แต่ยังมีการควบคุมจำนวนคนที่บริเวณเวที ผู้เข้างานต้องสวมหน้ากากและฉีดวัคซีน จากสถานการณ์คลัสเตอร์สนามบินเถาหยวนลุกลามไปยังสถานศึกษา ล่าสุดมหาวิทยาลัย 5 แห่งในเมืองซินจู ประกาศยกเลิกกิจกรรมค่ายฤดูหนาว ส่วนไทเปและนิวไทเป ก็ประกาศให้โรงเรียนระงับกิจกรรมการเรียนพิเศษช่วงปิดเทอมฤดูหนาว รวมถึงกิจกรรมนอกสถานที่ก็ให้เลื่อนออกไปเช่นกัน ไทเปประกาศให้โรงเรียนระดับต่ำกว่ามัธยมปลาย ใช้ระบบการเรียนออนไลน์สำหรับช่วงปิดเทอมฤดูหนาว ตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ ส่วนกิจกรรมนอกสถานที่ทัศนศึกษาให้เลื่อนออกไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ มาตรการนี้มีผลบังคับใช้เฉพาะโรงเรียนรัฐบาล ไม่รวมโรงเรียนกวดวิชาภาคเอกชน นิวไทเปก็ประกาศให้เลื่อนหรือระงับคลาสเรียน หรือกิจกรรมช่วงปิดเทอมฤดูหนาว ยกเว้นจำเป็นก็ให้ใช้ช่องทางออนไลน์ สำหรับทริปจบการศึกษาของโรงเรียน 4 แห่งในนิวไทเปก็ให้เลื่อนออกไปก่อน มหาวิทยาลัย 5 แห่งในเมืองซินจู รวมถึงมหาวิทยาลัยชิงหวา หยางหมิงเจียวต้า เฉียนจ้าง จงหวาก็ประกาศยกเลิกกิจกรรมค่ายฤดูหนาวแล้ว หรือให้จัดทางออนไลน์แทน ใกล้จะถึงวันตรุษจีนแล้วความต้องการดอกไม้ก็เพิ่มมากขึ้นแต่เกษตรกรลดการผลิตลงเนื่องจากกังวลผลกระทบของโรคระบาดเช่นเดียวกับผลไม้ยอดนิยมเช่นอินทผลัมชมพู่มีผลผลิตลดลงเล็กน้อยแต่ราคายังทรงตัว แปลงดอกไม้สีสันสดใสนานาชนิดหลายคนมาเลือกซื้อกลับบ้านเตรียมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแต่ดอกไม้บางชนิดมีจำนวนน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
可能因为去年疫情稍微有影响，所以今年啊，他们的供货啊，每一种花卉啊，好像过年应景花卉都产量少了一些。
ผลผลิตดอกไม้ในปีนี้ลดลง 10-20% ส่งผลให้ขาดแคลนดอกไม้ตามฤดูกาลทำให้ราคากล้วยไม้ฟาแลนราคาสูงขึ้น 10-20% ส่วนที่เหลือราคายังทรงตัว นอกจากนี้ชมพู่ของผิงตงที่มีบริการจัดส่งถึงบ้านก็เป็นที่นิยมในช่วงตรุษจีน ส่วนอินทผลัมจากเกาสงบรรจุในกล่องของขวัญสำหรับเทศกาลตรุษจีนก็ไม่พอต่อความต้องการ เนื่องจากผลกระทบของฤดูฝนปีที่แล้วทำให้ผลผลิตในปีนี้ลดลงถึง 30% แม้ว่าผลผลิตอินทผลัมและชมพู่จะลดลงเนื่องจากสภาพอากาศ แต่สมาคมสหกรณ์การเกษตรกล่าวว่าราคาชมพู่ยังคงทรงตัว ส่วนอินทผลัมปรับขึ้นชั่งละ 10 เหรียญ ขอบคุณที่รับชม PTS โฟกัสไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพลิงบาบูนที่ประเทศอังกฤษ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ